นี่เ <soc> พ <ain> ื่อนเุ็นมือกล้องอ่ะที่ไทยยูทูบเน้ยไายก็ไทยตุ่นทัวร์เนี้ยไท่านผู้ชมเบิ่งนังกดแล้วปะกดแล้วดิกดแต่ตอนเราว้าว่นเอาธรรมชาติเนาะผลงานวันนี้ว่าทำไมว้าวไปน้ำเลยไหมว้าวไปน้ำเนีเจ้าฮั่นเออเจ้าแลว้วเนาะเจ้าเป็นคนเห็ดเนาะวันนี้ก็ได้ เสียดขอ้อกบเพชรอันเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมโค้งวิดเออโค้วิดโอ้ยบุทายก็ยอยู่ตรงกมาแม่ดูเนาะ <c oughs> เห็นหีอว่าเห็นเรียก่ง่ายเอหาหน้าตากันแม่ทายลูกขี้ยังไงอันนี้อัน,น,นหวานพระอีกคู่เลยนี่ลูกกินได้เออตเนะกินได้แน่น่ต้มกินเนาะ เออก็ต้มกินเอาไปให้กินตัวนั้นี้ออืแซ่บตัวใครอีกคู่เนี่ยมีบ่เพื่อที่ได้เงินน,งน่ะย่องยังค่อยบุกา้ากินปบานเอื้อยเป็นอย่างย้อนมาเอื้อยเห็ดเหนขมุกขมไมโอ้เป็นอย่างบ้าบอค่อยกินได้เบิดแม่เอาให้ลากกับบ่เวมันมาซื้อเอาซื้อกับบ่าวซื้ออีกบอสก็ซื้อเลยนะของซื้อของขายเอา เอามื่อปอกแบงมันเอาเกลือใส่ตื่นเศร้ามามันตายเอาอย่างย่อยบอกมันเอาเกลือแล้วเสียใส่ตู้เย็นนะน้ตื่นเศร้ามานอนฟูอยู่ใครเนี่ยแต่มันบนเนาปิ้งกินเลยเออเอาเกลือใส่มันก็ตายส่นตัวอะไรยังไะมันลืมเอาเข้าตู้เย็นใครเนี่ยแต่มันบนเนาวยังไพอดีปิ้งเอาเกลือใส่มันกอะู่ัว บอกเกลือใช่กับพูต,ตายบ้ามือนี้อากาศดีขนาดเนาะมาคนเดียววะคนนั้นมาคนเดียวเมาเอาอันนี่ขึ้นเห็นด้วยครับอไอ้โจยวเตัดจริงหน่าเด้ออ๋อคนเห็นอยู่นะเวลาบอนปล่อยน้ำยี่ใสแบบนี้ฮะบอนปล่อยน้ำยี่ใสโบป,ปล่อยเลยหปะ่ะเอาโทษ ตัวโยใส่ตัวแหละ oh. โอ้ตัตัวโยมาใส่นี่บุกพักอ้อมอืมปลูกอย่างไรเจ้าว่ะจะปลูกอย่างาไปปลูกอยู่ในขันเลี้ยงกบโกบมันจะมกินเบิร์ตติบอ่ะโว้ยมันจะไปกินเอาต้นน้อยมันก็กินนั่นแหละมาซาสวยมากเย็นดี ต้นมูฮงนี่ก right? <ant> ็ได well <sh pect speaking disappears> ้กินมากแล้วว่ะบ่ได้กินใกล้ละใกล้ละเขาบอกว่าให้เอาอะอะเป็นงวกับไข่งวงกับไข่ตายต้นไม้ประดงามซื้อไม้เออหน่อยตัวนี้ซื้อไม้ จับจังเลยเนี่ยบ็อกเนี่ยใส่ตัวใดตัวน้อยตัวใหญ่มันนักให้มันจับโอ้ตจับบลาโบนี่น่ะเออตัวมันนักนะมันนักเด้อหุ่นเจ้ากวางเจ้ากันจิตออกไปได้บ่ให้มันนั่นเนาะมันชิบล่องหอกข้างนี้บ่ฮะบอเออเที๊ยบประตูทางเข้าดิเอ้ารักได้ตัวนี้ช่องงานพงเออมันตีกันเนยค่ะ อย่าบอะโว้ยเกือกแล้วก็ติดอัน <Yeah>, นี้เบิดงโอุ้กลงแล้วนี่วางวางแหงอันนี้จุกลงไดโอ้โอ้เป็นยังมันยังบวานแหงขาดเนาะแหงขาดไ่เอาได้ยังปะเออเออเออขนาดเนาะอ่าบอกเครื่องนึ่งนี่กะ หมาหมลเออมาจะา้มันมม่อันอยู่บอนมันงอยเนาะบอนมันบระยากันหยุดน้ำปิดเนาะอันนี้ต้นหมองมอนไข่เป็นบ่ครบรบเกือบครบต้นละงั้นเลยที่เขามาลูกกันต้นไม้ใช่พี่นะ